ครับตอนเช้านี้อยู่กับ Camry นะฮะซ่อมไฟท้าย 3 ดวงนะครับ ดวงฝาท้าย 2 ดวง แล้วก็ดวงติดรถด้านขวาดวงใหญ่นะครับ 1 ดวง เดี๋ยวเราจะพามาชมงาน นะครับ ด้านหลังร้านนะครับว่าเป็นยังไงนะ
เกือบดังแล้ว
ตอนนี้ช่างทำการนะครับแก้ไขนะครับ เดี๋ยว หลังจากทำการแก้ไขแล้วเรามาดูกันนะครับ อันนี้ขอปิดบังข้อมูลทางเทคนิคนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะครับ งานบางอย่างมีต้นทุนนะครับ ครับซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดครบหมดแล้ว เราจะเห็นว่า นะฮะไฟหรี่นะฮะติดครบเลยตัว C นะฮะ ทุกดวงเลย ไม่ว่าจะเป็นดวงใหญ่ฝั่งนี้นะครับ ดวงเล็กฝั่งนี้ ดวงใหญ่ฝั่งนี้ ดวงเล็กฝั่งนี้นะฮะตัว C ติดครบเลยนะครับ ของเดิมที่มาก็คือดวงนี้ติดไม่ครบนะฮะ ดวงนี้ติดไม่ครบนะฮะแล้วก็ดวงนี้ติดไม่ครบ อันนี้อัปเกรดหลอดนะฮะเปลี่ยนหลอดไฟหรี่2ป้ายนะครับ เป็น LED ไฟถอยเป็น LED ฮะติดครบแบบนี้ฮะ เรียบร้อยพร้อมส่งงานแล้วนะครับสำหรับใครที่ใช้ Toyota Camry โฉมนี้อยู่เจอปัญหาไฟท้าย LED ติดไม่ครบ สามารถมาซ่อมกับเราได้นะครับ รอรับได้เลยใช้เวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ